ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 539 ไปตายซะ คลื่นโครมครามบนผิวมหาสมุทรทำเอาภูเขาน้ำแข็งแต่ละลูกกระเพื่อมขึ้นลง ขณะที่ซีโยงเจ้าผู้ครองแคว้นภพลอยตัวอยู่กลางอากาศ สีหน้าเหี้ยมเกรียม ในเวลาสั้นๆ ถึงกับถูกเจ้าเขตคนหนึ่งบีบคั้นเขาขนาดนี้ ทำให้เขาโกรธเกรี้ยวอย่างยิ่ง นี่คือความอัปยศ ความอัปยศของเจ้าแคว้นคนหนึ่ง พูดเยอะก็เหนื่อยเปล่า หลัวเฟิงในชุดดำลอยตัวอยู่กลางอากาศห่างออกไป ร่างเปล่งสภาพเป็นเงาผ้าพายอีกครั้ง อาศัยร่างแยกเผ่ามารสังหารในการใช้ท่าร่างเงาล้ำลึก ในคัมภีร์เงาล้ำลึก มันก็เหมือนปลาได้น้ำ ความเร็วในการต่อสู้ประชิดตัวยิ่งพุ่งสูงขึ้น เหนือล้ำยิ่งขึ้น เจ้าแคว้นผู้นี้เสียอีก เงาล้ำลึกปรากฏ ซีชงรีบล่าถอย บึม ซีชงคำรามด้วยความโกรธจัด ซิ่วสีขาวและดำที่ลอยตัวอยู่เบื้องหน้าของเขา ปรากฏแสงเจิดจ้าแสบตา รอบซิ่วสีขาวปรากฏความเย็นเฉียบ จนอากาศผนึกเป็นน้ำแข็งและปุยเมฆ ในขณะที่รอบๆซิ่วสีดำกลับเป็นเสียงคลื่นลมหวีดหวิว ปรากฏลำน้ำสีดำหมุนวนเป็นสาย จนกระทั่งทั้งซิ่วสีดำเป็นเหมือนมังกรตัวหนึ่ง บึม มังกรน้ำสีดำตัวหนึ่ง และมังกรน้ำแข็งสีขาวอีกตัวพางพัวพันซึ่งกัน กระทั่งก่อเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาในเอกภพนี้ พลังแห่งเอกภพมากมายประดังเข้าไปหามังกรทั้งสองตัว มังกรน้ำสีดำแฝงไว้ด้วยจิตสำนึกที่ต่อเนื่องอย่างเข้มข้น ขณะที่มังกรน้ำแข็งสีขาวกลับแฝงไว้ด้วยสำนึกสังหารอย่างที่สุด กระบวนท่านี้มีชื่อว่ามังกรคู่ทะลวง เป็นท่าไม้ตายที่ซีชงบัญญัติขึ้นภายหลังที่หยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายวาลีมาแล้ว แม้ว่าระดับการหยั่งรู้ของเขาจะเทียบกับหลัวเฟิงยังไม่ได้ แต่ด้วยพลังที่เหนือชั้นกว่า บวกกับแรงกดดันของพลังแห่งเอกภพทำให้เขาได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด ตูม ภายในการหมุนวนของมังกรทั้งสองตัวก่อเกิดสภาพคล้ายสว่านไฟฟ้าขนาดยักษ์ปรากฏเป็นเงามายาสายหนึ่งประชิดเบื้องหน้าของหลัวเฟิง ยกระดับการจู่โจมแล้วจริงๆ ไวขึ้นด้วย หลัวเฟิงผู้ใช้ท่าล่างถึงขีดสุด มองเห็นมังกรดำและมังกรน้ำแข็งที่ประชิดตัวแทบจะพริบตา รีบสร้างเงามายาขยับเปลี่ยนทิศ พยายามหลบหลีก พร้อมกันนั้นก็ปรากฏโล่หกเหลี่ยมขึ้นมาในมือ ดันโล่เฉียงไปเบื้องหน้าเล็กน้อย การผลักดันครั้งนี้ดูเหมือนเรียบง่าย แต่กลับเหมือนผลักดันมิติโดยรอบตามไปด้วย ตูม มังกรสีน้ำดำและมังกรน้ำแข็งสีขาวได้รับแรงกดอัดจากมิติ ได้รับผลกระทบเล็กน้อย จากนั้นกระแทกลงใส่โล่หกเหลี่ยม ทันทีที่สัมผัสโล่ มังกรพลังทั้งสองตัวเกิดการระเบิด เกิดแรงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัว กระแทกหลัวเฟิงจนลอยตัวถอยหลังทันที เลือดสดๆพุ่งออกทางปาก โล่ในมือถึงกับกระเด็นไปไกล ฟิว บริเวณกึ่งกลางของมังกรพลังทั้งสองตัว ริ้วแหลมสีดำและสีขาวปรากฏตัว แทงตรงไปหาหลัวเฟิงที่กระเด็นไปไกล ฟึบ หลัวเฟิงที่ลอยตัวอยู่หลบในพริบตาอีกครั้ง ปรากฏเงาร่างมายาเป็นหมื่นร่างโดยรอบในทันทีหนึ่งกระแทก สองระเบิด สามทิ่มแทง หลัวเฟิงก้มมองที่แขน แขนที่เดิมถือโล่อยู่หักสะบั้น เลือดอาบเต็มไปหมด แต่พอกระแสอากาศสีดำวนเวียนผ่าน ก็ฟื้นกลับคืนในพริบตา ประสานกับพลังหลักวิถีพลังงานต้นตอ พลังแห่งเอกภพ ค่อยหมุนเสริม รวมกับอาวุธจิตานุภาพทั้งสองชิ้น กระบวนท่านี้ถือว่าอานุภาพแข็งแกร่งน่าดู ซียงที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศห่างออกไป เดิมเผยสีหน้ายินดี แต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นความโมโหโกธา คำรามลั่น ยังไม่ตายอีก ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะรอดไปได้ ไปอีกที ซียงตวาดลั่น สีหน้าเริ่มซีดขาว กัดฟันชี้ไปยังริ้วแหลมทั้งสอง คล้ายคราวนี้จะตั้งสมาธิสุดชีวิต เพื่อควบคุมอาวุธจิตานุภาพ ตูมตูม ริ้วปลายแหลมทั้งสองกรีดเป็นวงโค้งในบัดดล ริ้วแหลมสีขาวผนึกเป็นน้ำแข็งโดยรอบมากมาย ก่อตัวเป็นมังกรน้ำแข็งขนาดยักษ์ สีสันกระจ่างตา ส่วนริ้วแหลมสีดำ วนเอาน้ำสีดำที่ตามมาผนึกเป็นมังกรวาลีสีดำตัวหนึ่ง มีความเกรี้ยวกราดรุนแรงกว่าก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด ทั้งกรงเล็บ เขาแหลม และปีกของมังกรทั้งคู่ต่างปรากฏอย่างชัดเจน ตายซะ ตายซะ ไปตายซะ ซียงแทบจะคลุ้มคลั่ง โหก โหก มังกรยักษ์สองตัวคำราม พุ่งปาดไปโดยรอบ เสียงหวีดวิวจนแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงคำรามของมังกร หรือเกิดจากคลื่นเสียงกระแทกจากการพุ่งตัวอย่างรวดเร็ว มังกรยักษ์ที่สมจริงอย่างยิ่ง พากันหมุนเวียนสะบั้นหาง โบกกรงเล็บ ใช้ท่าล่างเข้ากระแทก ทำเอาร่างมายาจำนวนมากกลับหายไป หลัวเฟิงถูกบีบคั้นจนทุลักทุเลอย่างยิ่ง ด้านพลังแตกต่างกันหลายสิบเท่า ทั้งยังมีพลังแห่งเอกภพคอยสนับสนุน แล้วยังสามารถใช้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายวาลี ยิ่งเป็นนักจิตานุภาพที่ตอแยได้ยาก ต่อให้ใช้ร่างแยกเผ่ามารสังหาร เวลาต่อสู้กันจริง ยังต้องกินแรงอย่างยิ่ง แต่ว่าต้องแบบนี้ถึงจะถือว่ามีความท้าทาย หลัวเฟิงใช้ท่าล่างจนถึงขีดสุด เดิมเผ่ามารสังหารเป็นชนเผ่าที่เก่งกาจด้านการลอบสังหาร ดำเนินวิถีแนวทางการลอบสังหารเป็นหลัก และการฝึกคัมภีร์ลับเงาล้ำลึก ก็มุ่งทางสายนี้เช่นเดียวกัน ถ้าร่างเงาล้ำลึกผสานกับร่างแยกเผ่ามารสังหาร เรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกันโดยแท้ ภายใต้การคำรามอย่างบ้าคลั่งของซียง หลัวเฟิงบาดเจ็บครั้งแล้วครั้งเล่า แต่อย่างน้อยยังรักษาชีวิตไว้ได้ ส่วนการบาดเจ็บนั้น ร่างของเผ่ามารสังหารเป็นร่างพลังงาน สามารถฟื้นคืนอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว พวด มุมปากหลัวเฟิงซึมเลือด จากนั้นก็กระพริบหลบหายไปอีกครั้ง เชง แสงดาบสว่างวาบ กรงเล็บของมังกรน้ำแข็งคว้าเข้าใส่ กรงเล็บของมันต้องระเบิดแตกกระจาย แต่เดี๋ยวเดียวก็ผนึกกลับคืนมา ส่วนหลัวเฟิงที่ถูกกระแทกจนลอยถอยหลังนั้น ร่างกระพริบอีกทีก็หลบหายไปอีกครั้ง เป็นแบบนี้ได้ยังไง ทำไมถึงยังไม่ตายสักที ลูกตาของซียงเหลือกจนกลมโต ใบหน้าบิดเบี้ยว มันเป็นแค่ระดับเจ้าผู้ครองเขตเท่านั้น แต่ฉันเป็นถึงเจ้าผู้ครองแคว้นภพ เป็นบ้าอะไรกันถึงได้เร็วขนาดนี้ อาถรรพ์ถึงขนาดนี้ บาดเจ็บทุกครั้งกลับไม่มีผลกระทบเลยแม้แต่น้อย ซียงลอยตัวอยู่บนฟ้า บังคับริ้วสีดำสองเล่ม พยายามจู่โจมหลัวเฟิงเต็มที่ แม้ว่าซียงจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ได้เปรียบไม่ได้แปลว่าต้องชนะ เขากดดันจู่โจมหลัวเฟิงอย่างหนัก ทว่าหลัวเฟิงกลับเหมือนไม่มีอะไรเลย ท่าร่างยังคงพ่างพาย ยังคงโต้กลับอย่างน่ากลัวจนชวนผวา นี่ยิ่งทำให้ซียงหงุดหงิดยิ่งขึ้น คงต้องย่อบริเวณให้แคบลง พอพื้นที่แคบลงแล้ว พื้นที่ที่ใช้จู่โจมของอาวุธจิตานุภาพก็จะเล็กลง ประสิทธิภาพถึงจะยิ่งสูงขึ้น ซียงรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะพื้นที่การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายกว้างจนเกินไป ทำให้อีกฝ่ายหลบหลีกทีเดียวก็หลายสิบกิโลเมตรพริบตาก็หลบได้เป็นร้อยครั้งเมื่อพื้นที่กว้างใหญ่มีพื้นที่ให้หลบหลีกอาวุธจิตานุภาพทั้งสองเล่มก็เลยไม่สามารถใช้ความได้เปรียบแปรเปลี่ยนเป็นชัยชนะคึมคึมมังกรยักษ์ทั้งสองตัวต่างก็ล่าถอยเข้าไปในตัวของซียงก่อนหน้านี้หลัวเฟิงอยู่ในรัศมี100กิโลเมตรก็จะถูกโจมตีแต่ว่าเวลานี้มังกรยักษ์ทั้งสองถอยห่างมีแต่แม้หลัวเฟิงเข้าใกล้ซียงในรัศมี30กิโลเมตรถึงจะถูกโจมตีพื้นที่หดเล็กลงเห็นชัดว่าประสิทธิภาพยิ่งสูงขึ้นฉลาดเสียจริงในที่สุดก็รู้ถึงปัญหาแล้วสิหลัวเฟิงที่ถูกบีบคั้นจนทุลักทุเลไม่มีหนทางเข้าใกล้ซียง ดวงตาฉายแสงสว่างวาบพุ่งเข้าไปหาซียงในพริบตาระหว่างที่พุ่งหานั้นมังกรยักษ์ทั้งสองตัวที่ใช้อาวุธจิตานุภาพเป็นแกนกลางไม่ขยับแม้แต่น้อยจนกระทั่งหลัวเฟิงเข้าไปใกล้อย่างยิ่งมังกรทั้งสองตัวถึงได้คำรามด้วยระยะทางที่ใกล้ทำให้มังกรน้ำสีดำและมังกรน้ำแข็งสีขาวประชิดหลัวเฟิงได้ในพริบตาไวกระทั่งหลัวเฟิงเริ่มหลบหลีกได้ลำบากตูมผลการปะทะทำเอาหลัวเฟิงสะท้านไปทางร่างกายมุมปากแม้แต่จมูกและรูหูก็มีเลือดซึมออกมาถอยหลังอย่างทุลักทุเลพร้อมทั้งพยายามหลบหนีฮ่าฮ่าฮ่าพอเห็นว่าสถานที่ยิ่งได้เปรียบซียงยิ่งหัวเราะล่าเจ้าผู้ครองแคว้นภพก็คือเจ้าผู้ครองแคว้นภพเจ้าผู้ครองเขตเมืองก็คือเจ้าผู้ครองเขตเมืองให้เป็นอัจฉริยะไปกว่านี้ก็ต้องตายสถานเดียวฟุบฟุบหลัวเฟิงหลบหลีกครั้งแล้วครั้งเล่าเข้าใกล้ซียงเข้าไปเรื่อยๆระยะยิ่งใกล้มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือเพราะหลัวเฟิงมีความเร็วสูงระยะเมื่อใกล้ก็สามารถประชิดตัวซียงได้เป็นบางครั้งข้อเสียคือในระยะที่ใกล้นั้นการจู่โจมระหว่างกันยิ่งเร็วขึ้นเวลาของปฏิกิริยาตอบสนองยิ่งน้อยลงฟุบการหลบหลีกดุจภูตพรายครั้งหนึ่งของเขาระยะมากกว่า30กิโลเมตรเข้าใกล้ซียงในความห่างแค่100เมตรฝ่ายซียงควบคุมโล่ทั้งสี่ได้ด้วยบังคับอาวุธจิตานุภาพทั้งสองเข้าห้อมล้อมโจมตีหลัวเฟิงได้ดั่งใจฉันไม่เชื่อหรอกว่า ต่อให้ในระยะใกล้แกอาจต้านรับได้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งหรือจะทนทานได้เกิน10ครั้ง100ครั้งสี่ยงคำรามฝังล่างหลัวเฟิงคำรามแผ่วต่ำใช้เพลงดาบที่ร้ายกาจที่สุดของเขาในเวลานี้แสดงดาบมืดมัวคมกล้าข้ามผ่านระยะห่างหลายสิบเมตรในทันทีฟาดเข้าใส่ซียงโดยตรงกลิ่นอายดุดันก้าวเกี้ยวที่แฝงอยู่ในแสงดาบนั้นชวนให้คนหัวใจผวาแม้แต่มิติโดยรอบก็ถูกดาบศึกเล่มนี้ควบคุมปลายด้านหน้าของแสงดาบแฝงไว้ด้วยประกายแสงสีทองสายหนึ่งเงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์ฝังล่างไร้ประโยชน์ซียงหัวเราะลั่นตูมตูมโล่ถูกดันเข้ามาอันแรกถูกกระแทกออกแต่อันที่สองยังคงฝืนรับดาบนี้ไว้บึมมังกรยักษ์สองตัวที่อยู่ข้างหลังคำรามจู่โจมใส่หลัวเฟิงหลัวเฟิงที่ฟาดหนึ่งดาบแต่ยังไม่ประสบผลกับหลี่ตาพร้อมทั้งคายดาบศึกที่กุมอยู่ในมือออกแขนขวายืดยาวขึ้นในพริบตาจากแขนขวาปรากฏของมนุษย์แขนขวากลับยืดออกเฉียดผ่านขอบโล่ยืดออกไปไกลหลายสิบเมตรในทันทีพร้อมกันนั้นแกนผลึกชีวิตได้เคลื่อนเข้าไปในแขนขวาที่ยืดยาวขึ้นตูมมังกรยักษ์สองตัวจู่โจมใส่ร่างหลัวเฟิงชุดดำเล่นงานจนร่างระเบิดเลือดเนื้อกระดูกสาดกระจายอะไรกันมองแขนขวาที่ยืดยาวหลายสิบเมตรในพริบตาด้วยความแตกตื่นแขนยืดยาวได้อย่างไรหรือว่าเป็นผลจากชุดออกศึกมันไม่มีประโยชน์หรอกร่างกายระเบิดแตกกระจายแล้วต่อให้แกนผลึกชีวิตยังไม่สิ้นแต่เมื่อไม่มีร่างเนื้อส่งผ่านพลังมันก็ไม่น่าจะมีกำลังจู่โจมสักเท่าไหร่ซียงไม่ได้หวั่นเกรงแม้แต่นิดเดียวเพราะการส่งผ่านพลังของมนุษย์มันต้องอาศัยกายเนื้อโครงกระดูกเป็นตัวส่งแรงเมื่อร่างกายถูกทำลายเหลือแต่แขนที่ขาดข้างเดียวมันจะมีประโยชน์อะไรเข่งแสงดาบสว่างวาบกรีดผ่านลำคอของซียงในพริบตาแล้วแทงเข้าไปในตัวจากนั้นกวาดสำรวจภายในแล้วแทงไปที่แกนผลึกชีวิตจนแกนผลึกชีวิตแตกกระจายปะปะเป็นไปได้ยังไงซียงเบิกตาจนกว้างแขนปลอมที่ยื่นออกมาจากชุดเกราะพลังงานดั้งเดิมใช้เพลงดาบที่น่ากลัวขนาดนี้ได้ยังไง ร่างกายถูกทำลายแล้ว แค่แขนขาดมันส่งพลังจู่โจมได้ยังไง ในห้วงพริบตาของความตาย ในหัวของซียงบังเกิดความคิดมากมาย จากนั้นก็แตกสลาย จิตสำนึกดับสูญ มังกรยักษ์สองตัวพังทลายตามมา ปรากฏอาวุธจิตานุภาพสองชิ้น ภาคภพที่สร้างขึ้นก็พังทลายด้วย น้ำแข็งลับหายไปในพริบตา ปรากฏป่าเขาปลักผักพังตามเดิม อาวุธจิตตานุภาพล่วงหล่นจากฟ้า โลกก็ล่วงหล่นไปด้วย ซียงดับสูญ วูบ วูบ แขนที่ขาดพองตัวขึ้น กลายเป็นกระแสอากาศสีดำ กระแสอากาศสีดำรวมตัวกัน กลายเป็นหลัวเฟิงชุดดำ ในแววตาของหลัวเฟิงชุดดำ มีความเหนื่อยล้าแฝงอยู่ แต่ก็มีความคุ้มข้างและปิติยินดีแฝงไว้ด้วย สำเร็จแล้ว หลัวเฟิงก้มมองซากศพของซียงที่ร่วงหล่น นึกในใจ มนุษย์จริงๆ ถ้าร่างกายเสียหาย ก็ทำได้แค่จู่โจมทางจิตตานุภาพ ไม่สามารถต่อสู้ประชิดตัวได้ แต่ว่าร่างแยกเผ่ามารสังหารเป็นสิ่งมีชีวิตพลังงาน หากคิดจะแปลงร่าง สามารถแปลงเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆ กันมากมาย อย่าว่าแต่แขนขาดเลย ต่อให้แปลงเป็นเถาวัลย์เสียดฟ้า เป็นก้อนหินก้อนหนึ่งก็สามารถจู่โจมได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 539 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ